สวัสดีครับผมเปาครับ
สวัสดีครับผมเอ็มครับอยู่กับเรารายการ ReviewKakKak รีวิวสิ่งของที่จะทำให้ชีวิตของคุณ
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
ครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีสองรอบอีกแล้วครับ
แถมให้
เราก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น อุปกรณ์สำหรับคีบหรือจับภาชนะร้อนนะครับ
อ๋อเอาไว้จับของร้อนได้ด้วยฮะ
ใช่ของร้อน
อ่ะงั้นเราต้องมีทดสอบไหม
ก็นี่ครับ
อ๋อนี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่ครับอยากจะแนะนำ
ภาชนะร้อน อุ้ยระวังร้อนนะครับ
<laughs> ยังไม่ได้อุ่นยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
ระวังเรียบร้อน ครับผม
นี่คุณเปาคุณเชื่อไหม
ครับผมว่าไงครับ
ล่าสุดแข่งฟุตซอลฮะ
ครับ
ผมนี่นะพกไอ้นี่ไป
ทำไมครับ
ไม่มีวันแพ้
จริงเหรอครับทำไมอะครับ
จริงดิครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า ไอเนี่ย มันพาชนะ โอ้โห
ฮากริปเลยครับท่านผู้ชม โอเคเรากลับเข้ามาเรื่องของเราดีกว่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมคิดนานนะขอทีได้ไหมขำที
แถมมาอีกดีครับ
ไม่ต้องแถมแล้วพอละ
ครับผม ก็วิธีใช้นะครับแล้วก็ได้เลย ไม่ต้องกลัวร่วงนะครับ ใช้งานได้ มันมีที่กันลื่นในตัวหรือเปล่า
วิธีการลื่นไม่มีเนาะ
ไม่มีแต่ว่าผมว่ามันไม่ลื่นหรอกครับใช้ได้สบายเลย
มีแค่เป็น ขอบ ถ้าลื่นต้องผมลื่นนะ
ทำไมครับ
หล่อลื่น
ผมจะไม่ไหวแล้วครับ วันนี้ ฮากับเพื่อนผมมาก
ขำแห้งใช่ไหมขำแห้ง
ใช่ครับแห้งผมชอบกินเล็กแห้งด้วย
โอเค นะ ก็อ๋อเวลาที่เอาไว้เรา ออกจากไมโครเวฟหรือว่าออกจาก
ใช่ หรือใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือใส่
ใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ที่มันร้อนๆนะครับ
นะฮะอยากจะจับก็ปึ๊บ
นี่สำหรับร้านค้าที่จะเอาไว้ไปเสิร์ฟลูกค้านี่เหมาะมากเลยนะครับ
แต่ผมว่ามันก็หน้าตาเหมือน
อัปลักษณ์มาก
คุณก็พูดตรงเกินเลย
คล้ายๆครีม
มันเหมือนตัวทุกอย่างเหมือนครีมหนีบสายไฟหนีบลวดหนีบอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ
โอเค
แล้วอย่างมันจะจุ่มไปในก๋วยเตี๋ยวเปล่า ไม่นะครับล้อเล่น
ก็เอาไว้หนีบขอบๆไงแล้วก็ยกไปอะไรอย่างนี้
ใช่
อ๋อก็ใช้ได้นะครับ
โอเค
ระวังนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกชิ้นหนึ่งครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ ไดโซนะครับ
สำหรับสินค้า ให้เรามารีวิว
จากญี่ปุ่นใช่ในราคาประหยัดประหยัด ที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียม งงเลย
ตกใช่ไหมงงเลย
ตะกุกตะกักกุกกักกุกกิก
จุกกิ๊กกุ๊กกัก
พอแล้วครับ ครับขอบคุณครับสำหรับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ